เจ้าคิดจะทำอะไรนะ
คิดจะหนีไปกับชูลักสินะ
คืนวันนั้น ชุนอี้ลูกสาวท่าน มองเผินๆแล้วเหมือนกลับมาเยี่ยมบ้านพ่อแม่แต่ความจริงได้นัดกับฉูเหลยไว้แล้ว ว่าตกกลางคืนจะหนีตามกันไป ฉูเหลยได้ใช้ตรงนี้เข้าไปยังห้องนอนของฉุนอี้ แล้วพบกับนาง ระหว่างที่ฉูเหลยกำลังปีนป่าย จู่ๆก็พบคนขายเนื้อหลงที่ดื่มเหล้าเมากลับบ้านผ่านมาพอดี
ชูเลย
เมื่อครู่ตอนที่ข้าขึ้นมาถูกคนขายเนื้อหลงเจอเข้าให้
ฮะ แล้วจะทำยังไงดีเราจะยังหนีกันได้อยู่หรือไม่
อาจจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรหรอก
ถึงจุดนี้ เขาคิดแผนการขึ้นมาได้ ฉูเลยเอาหุ่นกระดาษที่ฉุนอี้ทำเองของโรงย้อมผ้าเซียวจี้ของพวกท่าน แบกไว้ด้านหลัง ปีนออกไป ก็เพื่อที่จะให้คนขายเนื้อหลงเห็น เพื่อทำให้คดีฉุดฉุนอี้เป็นจริง เขาทำเช่นนี้ ก็เพื่อจะปกป้องชื่อเสียงของฉุนอี้ หญิงสาวที่มีการจับคู่มั่นหมายแล้วหนีไปกับชายอื่นหากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปมันคงไม่น่าฟังนัก นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมท่านพบว่าห้องของชุนอี้เละเทะไปหมด แต่ท่านอยู่ใกล้กันแค่นี้ กลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแม้แต่น้อย
ตอนเกิดเหตุท่านอยู่ที่ใดเหรอ
ข้าก็อยู่ในห้องข้างๆนะสิ
แล้วห้องลูกสาวท่านเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ท่านกลับไม่รู้อะไรเลยเหรอ
ฉุนอุ้ยแต่งงานไปแล้วจะทำเรื่องผิดศีลธรรมเช่นนี้ได้ยังไงกันหมิงฟู ท่านจะทำให้ชื่อเสียงลูกสาวข้าแปดเปื้อนไม่ได้นะ
เท่าแก่เซียวเอ๋ยเท่าแก่เซียว ท่านรู้หรือไม่ ว่าตั้งแต่ฉุนอี้ต่างเข้าตระกูลหลางไป ก็มิเคยได้ร่วมห้อง กับสามีของนางเลย
ฮะ ท่าน
ท่านรู้สินะ ท่านรู้เรื่องนี้ เช่นนั้นก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ที่ท่านต้องรู้เป็นแน่ คืนนั้น ชุนอี้ได้เก็บเอาของมีค่าทั้งหมดที่พกติดตัวได้ของนางไปด้วย จากนั้นท่านก็สืบจนพบว่า ชุนอี้กับฉูเลย หนีไปด้วยกันเป็นแน่ แต่ท่านกลับปิดบังความจริงไว้ทั้งหมดทำให้ฉูเลยต้องเข้าคุก ชุนอี้ ตอนนี้ก็ยังหาตัวไม่พบ ท่านว่า สิ่งที่ท่านปกป้อง คือชื่อเสียงของลูกสาวท่านหรือหน้าตาของท่านเองกันแน่แล้ว
ข้า
ท่านดูของสิ่งนี้สิ
ฉุนอุย
นี่คือสิ่งที่ข้าพบบนแผงขายเนื้อของคนขายเนื้อหลง คืนนั้นคนขายเนื้อหลงเห็นเงาคนบนชั้นสองของโรงย้อมผ้าเซียวจี้โดยบังเอิญ ทำให้ฉูเลยผิดแผน จึงทำให้เขาเกิดความคิดชั่วร้ายขึ้น เมื่อชุนอี้เห็นว่าเขาดับไฟ จึงแบกห่อเสื้อผ้า ทำตามที่นัดกันไว้แต่แรกค่อยๆเดินออกนอกประตูมาโรงย้อมผ้าเซียวจี้ ในเวลานี้เองคนขายเนื้อหลงเห็นว่าไม่มีใครอยู่จึงพุ่งตัวเข้าหาชุนอี้ดึงตัวนางเข้าไปยังแผงขายเนื้อของตนเอง
เจ้าคิดจะทำอะไรนะ
คิดจะหนีไปกับชูรักสินะ ถ้าเจ้ายอมเป็นของข้าแล้วก็ข้าจะ
สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ ต่างหูของชุนอี้ ตกอยู่ที่ถนน ต่อมาฉูเลยรอชุนอี้อยู่นานก็ไม่พบจึงกลับมาตามหาและเก็บต่างหูของชุนอี้ที่ตกอยู่นอกแผงขายเนื้อได้ แต่เมื่อเกิดเรื่อง กลับถูกคนขายเนื้อหลงเล่นงานกลับด้วยการสนับสนุนจากท่านเฒ่าแก่เซียวอีกแรง ฉูเลยจึงต้องเข้าคุก สัมภาระของชุนอี้ถูกคนขายเนื้อหลงเอาไปขายทีละชิ้นในตอนหลังยังดีที่เขาไม่รู้ภาษาสักเท่าไหร่จึงไม่รู้จัก ตัวอักษรชุนอี้นี้ดังนั้น จึงได้เก็บผ้าห่อกระเป๋านี้ไว้ เช็ดมีด ห่อเนื้อ
เออลูกสาวของข้า